ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
ผู้คนต่างกระหายสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่เหนือเหตุผล ยิ่งลึกลับเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากรู้เท่านั้น เธอดูเสร็จกันแล้วใช่ไหม
ฮะ ข้างในหมวกไม่มีอะไรเลยฮะ ว้าว สุดยอดเลย พี่ทำได้ยังไงน่ะ
ในระหว่างการแสดงสั้นๆนั้น นักมายากลต้องทำลายกำแพงกั้นระหว่างความเป็นจริงและสิ่งลวง แล้วให้ผู้ชมได้เห็นโลกในอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยจำได้ว่าที่ฉันสั่งไปมันคือ apple cider ไม่ใช่เหรอ
ฮะ เมื่อกี้คุณพูดว่าขอไวน์ที่ดีที่สุดในร้าน ผมว่าคุณเมาแล้วล่ะ
เออใช่แล้วไงคิดว่าฉันจำไม่ได้เหรอว่าฉันสั่งอะไรฮะ
เอ้า ทำไมคุณไม่ลองดูข้างในแก้วคุณอีกทีล่ะ
อืม ใช่นี่แหละใช่เลย กลิ่นหอมของแอปเปิลนี่ อะไรเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้นี้ฉันยังถือ
ในสายตาของคนส่วนใหญ่ มายากลก็เป็นเหมือนกับปาฏิหาริย์ แต่เหล่านักมายากลชอบคำพูดนี้มากกว่า ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกับมายากล